สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นมื้อที่สองที่ขนมวุ้นจะไปแข่งกีฬาเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะบ่ได้ไปดอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีรถไปเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้คนอยู่ อบต. มารับเอาเนาะจ้ะพี่น้อง ขนมวุ้นก็จะไปแข่งวอลเลย์บอลเหมือนเดิมนะคะ คลิปเมื่อวานก็บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ เพราะว่าขนมวุ้นบ่ได้เป็นคนถ่ายเอง เพิ่นก็จะแบบถ่ายบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววันนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะคะทุกคน ขอให้ผ่านไปด้วยดีเนาะ ขอแค่ทุกคนเล่นแบบสนุกสนุกไม่บาดเจ็บก็พอเนาะ ตอนนี้ก็รอให้น้องมารับนะคะ ก็ยังเป็นสีเขียวเหนียวซับเหมือนเดิมนะคะทุกคน <laughs> น้องวุ้นว่าน้องวุ้นใส่สีเขียวบ่ค่อยคือปานใดเลย เจอกันที่ อบต. ค่ะ บ๊ายบาย
เช่นเดิมครับ
ตอนนี้ขนมวุ้นก็เดินทางมาถึงที่อบต.แล้วนะคะทุกคนก็
ภูมิปัญญาของศึกกีฬาในสนาม แข่งขันภายใต้กฎกติกาสากล
ตอนแรกนึกว่าจะได้ลงเล่นเลยเนาะ เพราะว่า
มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้จักแพ้
เวลาการแข่งขันตามที่ตารางก็คือ 11 นาฬิกาเนาะแต่ว่ามาถึงนี้ก็คือเขาเลื่อนนะคะก็จะได้ลงแข่งประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะทุกคน
รู้จักชนะรู้จักอภัย รักษากฎระเบียบตามกติการักสามัคคีร่วมกันครับ
ระหว่างนั้นขนมวุ้นก็เลยมา
เสื้อสีเขียวซ้ายมาขวา
นั่งชมกีฬาสนุกๆเนาะ
ด้านกองอำนวยการ
ไปชมกันเลย
เกมเริ่มครึ่งแรก เปิดเกมทักทายผู้รักษาประตูก่อนครับ ทางด้านดอนเจริญ อุ้ย เตะมุมของทางด้าน หมู่ 14 หมู่ 14 เสื้อสีม่วงนะครับหมู่ 1B เสื้อสีเขียว จอยมาประตูมองออกมา ตามเก็บโต้กลับได้ไหมยังหลัวมอนยัง แต่ เอาละครับต้นเกมจบแล้วกันยังจริงหลุดมาจับได้ไหมโอ้ยสกัดออกมาครับ เอาละครับต้นเกมครึ่งแรก เสื้อสีม่วงเปิดเกมทักทายผู้รักษาประตูไปแล้วครับ2 ครั้ง แสดงความอันตรายให้เห็นเลยครับเกมรุกวางยาวมา ตั้งป้อมกันใหม่
มาหนังอีก
เอาละครับ นิดหนึ่งยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ เลข 18ยาวๆ เคลียร์ครับด้วยลูกโมง สกัดออกไปครับ ในส่วนภาคบ่ายนะครับ น้องโด 1B อาจจะต้องลงสนามอีกหนึ่งแมตช์นะครับพบกับสว่างส่งเสริมนะครับเป็นคู่ที่ 12 ส่วนทางด้าน ดูครับบอลตกพื้นโดนกอหญ้าครับ บังแล้วเปิดติด มามง หลุดมาหมดครับ ออกข้างอีกครั้งหนึ่ง เกมรุกสีม่วงอยู่ครับตอนนี้ เป็นนาทีหมายเลข13นี่ปากกาเลยใส่ได้ดึงมาลูกนั่นละเตะแหนมกลัวพนัน13ทุ่มต่อไป ตัดออกมาโอ้ชนกันเอง เติมเกม สั้นๆมาแตะและติดจริงโอ้ยสายธรรมชาติก็จะไม่ตรงกรอบ โอ้ยได้สับไกยิงครับ ขออนุญาตครับขออนุญาต โนนสว่างหมู่3ครับชุดแดง สามแยกบางเสือหมู่9ชุดเสื้อสีส้ม เกมครึ่งแรกกำลังจะเริ่มเป็นฟุตบอลคู่ที่5ไปป้ายให้กับน้องโดน้อยมา0-1ยังไม่มีแต้มยังไม่มีคะแนนเหลือเชื่อครับเมื่อวาน นี่คือผลงาน ของทั้งสองหมู่บ้านนะครับที่ผ่านมาวันนี้ ลงสนามเป็นแมตช์ที่2นะครับผลงานจะเป็นอย่างไรติดตาม จบ ครึ่งหลังครับผลสรุปรู้แน่นอน
แกบอก ขันหูก็เอาไข่มุกมาน้องยังไห้แหละ ถ้าหายตาม
ชุดแดงบุกจากซ้ายไปขวา ชุดเสื้อสีส้มโอเวอร์แมน ชุดแดงบุกจากขวาไปซ้าย ชุดเสื้อสีส้มซ้ายมาขวาครับ เลือกแดนเรียบร้อยชัดเจน
เขาอีก ไป
ข้างละ7คนห้ามขาดได้ครับห้ามเกิน
4-0ครับผม
ผู้โผดโผดมันต้องแก้ว
4-0ละเด้อ4-0ละเด้อ
ผู้โผดแท้
บ่ได้ดอกมึงมันมาเขาเล่นที่เฮ
โอ้ยให้ได้จะมาบ่ได้
ที่เบิ่งเขาเล่นที่ไหนยายหนูที่เบิ่งที่ไหนยายหนู
หลังจากดูฟุตซอลหญิงคู่นี้จบนะคะ ขนมวุ้นก็จะได้เตรียมตัวไปแข่งวอลเลย์บอลต่อนะคะทุกคน วันนี้หนองดุมหมู่ 4 พบกับบ้านหนองดุมหมู่ 15 นะคะ แล้วก็ขนมวุ้นใส่เบอร์ 19 นะคะ ทุกคนก็รบกวนให้เพื่อนเป็นคนถ่ายให้เนาะ เพราะว่าคุณแม่ขนมวุ้นติดภารกิจงานอสม.ที่อำเภอน้ำขุ่นนะคะ
เอากี่วิ เบอร์19ทำอะไรเนี่ยฮะ
สำหรับใครที่ถามหาถึงหนูโฟกัสนะคะ ก็คือหนูโฟกัสไม่ได้มาเพราะว่าไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนก็เลยไม่เห็นในคลิปเนาะ ส่วนที่เห็นในคลิปตอนนี้คือน้องครีมนะคะ เป็นน้องที่รู้จักเนาะ แล้วก็การแข่งขันวอลเลย์บอลที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอาชนะไปได้นะคะ ทุกคนก็
เอาละ22น้ำเงินครับบางมาชุดเขียวยังเติมเกมครับ
ถือว่าเป็นเกมที่ ค่อนข้างสนุกมากๆนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูตามเคยเนาะ
หมู่สี่หมู่สี่มา
น่าเสียดายมากๆนะคะทุกคนเพราะว่าสนุกมาก
ผ่านทั้งผู้เล่นผ่านทั้งผู้รักษาประตูมา
ตอนนี้ก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะคะ
เอาแล้ว เกมรุกชุดเขียวหมู่สี่นี่มาแรงเลยครับมาแรง
ข้าวอ่ะ นะ
เกมรับหมู่11 ต้องดีนะครับต้องดี
มันมาเขา นอนรับโดนเติม
วางยาวโต้ครับได้ไหมยัง
แม่มากแทนที่สิบอกตื่นเนาะ
มาช่วงบน
บ่ตื่นแล้วพอมามันก็ตื่น
จังหวะเดียว ไม่จบเปิดไปเองโอ้
บ่แม่มาหอกับว่า
เจ็บครับเจ็บ สร้างสุกเกษม
Oh my god.
จากนั้นหมู่2กับหมู่12นะครับเชิญครับที่สนามวอลเลย์หญิง เชิญครับหมู่11กับหมู่13นะครับพบกัน แล้วก็หมู่2กับหมู่12นะครับพบกันเช่นเดียวกันเชิญส่งนักกีฬาไปรอที่สนามได้เลยนะครับเชิญครับ
ข่อยบ่ลงเด้อกินข้าวอิ่มล่ะ เอา เล่นบ่ออก
วอลเลย์หญิงนะครับ
แลนบ่ออก
ไปแลนให้มันย่อย แลนให้มันย่อย
เกมสูสีคู่ขี้ครึ่งหลัง
ไอ้พวกนิวแลนด์เว้ย
สกอร์ยังเท่ากันครับ
อีนิวมันเล่นอีนิวมันเล่นเป็นอยู่
0-0เขียวหมู่4 น้ำเงินหมู่
เอาเสือให้แน่เสือ
11ดาบี้แบดหนองดุม
บ่มีเสือ เสือเสือเสือ เสือนี่มันไม่เสือ
ริมเส้น นิดนึง
เอาใส่ตัวไหนก็ใส่เอาไอ้ครบ เออ อุ้ยมาสั่น สตาร์ทหน้าเว้ย เอายังยานอยู่บอลอยู่ เอาเลย โอ้ย เออ หำ ไป
ป้า มึงสิรับบ่อีหลีบ่เพื่อน อย่าสา
บ่แม่น บ่แม่นบักหำ
เอาน้ำไปแน่ น้ำแน่
ตะคริวกินขา ตะคริวกินขาซื่อ คิว
น้องเกมบอกพี่ลูก
เอามือโก้ก็ดีไงลงแน่ เพราะว่าหน่อย
ไป
ไป
ไปเลย ไปเลย
ไป ไป โอ้ย
ส่วนทางด้านเซปักตะกร้อ หมู่ 5 พบกับหมู่ 14
เฮ้ย เฮ้ย
ติดภารกิจก็มาหมู่ 9 พบกับหมู่ 13 หมู่ 7 พบกับหมู่ 15 หมู่ 10 พบกับหมู่ 12 หมู่ 1 พบกับหมู่ 6 ต่อจากนั้นก็จะเป็นอีสานเศรษฐกิจหมู่ 2 พบกับหนองดุมตะวันออกหมู่ 15 นะครับ นี่มีฟุตบอลเจ็ดคน ก็ไล่กันไปนะครับ ตามลำดับ
คราวเดียวหนึ่งแพ้นะ
มาเลยครับ มาเลย
โอ้ย
หมู่ 5 กับหมู่ 8
เขาเคลียร์ไป เคลียร์ไป เขาเตะเขาเลย เขาเล่นระบอกเขามา
อะ
มันต้องมีคนลัดลูก
มันต้องมีคนลงหลังคนหนึ่ง
เขาเอิ้นแบกแล้วเนาะ
ไปหาคน ไปสนามมันเมื่อย มันเป่าเพียง ไปเมื่อย
ไปเมื่อย เปลี่ยนกันเลย เพราะว่ามันแดด
แดดแฮง
มันแดด
ก็เนี่ยไปเป็นผู้เมื่อยยกมือ ผู้ใดเมื่อยยกมือ
หนู
แล้วก็เปลี่ยน ขอเหล้า อบต. ข่อย อบต. ข่อยเสีย บ่มีชีวิตชีวาเลย แม่นนอก อบต. จะเอาสงสัยอยู่ บ่แม่นเรียกแพะ บ่แม่นเรียกแพะ ไปหัวอยู่เขาขายยากกว่าเฮาเว้ย
2-2 2-2 เสมอแล้ว เอาเขายิงเขาว่าหันไม่เห็นบ่ ไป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 
เอาแต่แม่ทักมา ใส่รถแท้เห็นบาปมาแท้ ฟุตซอลหญิงคู่ต่อไปครับ หมู่ 5 แสนตะวันพบกับหมู่ 9 วังเสือครับเชิญเลยครับฟุตซอลหญิง จากนั้นก็โนนสว่างหมู่ 3
หลังจากที่ดูฟุตซอลหญิงรอบเมื่อกี้เสร็จนะคะ ก็เลยแวะมาเชียร์บ้านหนองดุมหมู่ 11 นะคะ ถึงว่าจะไม่ใช่หนองดุมหมู่ 4 แต่ยังไงก็ขึ้นชื่อว่าหนองดุมเนาะเราก็เลยต้องมาเชียร์กันไว้นะคะ ทุกคนเป็นการแข่งขันระหว่างบ้านหนองดุมหมู่ 11 กับบ้านสว่างสุขเกษมเนาะสำหรับฟุตซอลหญิงคู่ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ตามไม่ทันนะคะ ก็แพ้ไปด้วยสกอร์แบบฉิวเฉียดมากเลยนะคะ ทุกคนแต่ขนมวุ้นก็จำไม่ได้แน่นอนเนาะว่า 3-2 หรือว่า 4-2 นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้หมู่ 11 นะคะ
สนุกสนานเยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอด ชื่นชมครับ ไม่หลุดไม่หลุดบังบัง ยังไม่เปิดติดล้มหนึ่ง ไปออกเส้นหลังสร้างเกมหน้ากรอบเขตโทษ เป็นน้ำเสือบ่ถ้อยเอ้ยมือนี้ มันคนละสีบ่ โทษโทษโทษเชียร์ ดูครับเปิดสั้นเปิดยาวเปิดยาวอย่างนี้ เท้าซ้ายธรรมชาติ ชนเสา
เจ้าอย่าพักเรียมให้เด็กน้อยคักหลาย เพราะว่าเจ้าจะวิ่งไง
15 15เสียตะวัน นี่เคลียร์ สุดท้ายครับจบเวลาครึ่งแรก
เอาแบบเดิมเด้อว่างลูกไปให้ได้ โอ้ยถูกอีก
ขอบคุณกองเชียร์ปรบมือให้กำลังใจกับนักกีฬาครับ จบครึ่งแรกครับ แสนตะวันหมู่ 5 ขึ้นนำ โนนคำแก้วหมู่ 8 1-0 จบจากฟุตบอลคู่นี้ฟุตบอลคู่ต่อไปนะครับ อีสานเศรษฐกิจหมู่ 2 พบกับหนองดุมตะวันออกหมู่ 15 นะครับ เตรียมพร้อมมาเลยนะครับ จากนั้น ดอนโมกหมู่ 7 พบกับสว่างอารมณ์หมู่ 10 ก็ให้แต่งตัวไว้เช่นเดียวกัน เตรียมพร้อมไว้นะครับ กีฬาทุกประเภทตอนนี้ก็กำลังทำการแข่งขันตามปกติ ฝากเชิญน้องๆเยาวชนทุกคนนะครับ ทุกประเภทกีฬา ส่งนักกีฬาไปเลยครับหมู่ 7ครับเชิญเลยครับเซปักตะกร้อชาย ครึ่งแรก เสื้อสีเขียวบุกจากขวามาซ้ายครึ่งหลัง ซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันครับฟ้าขาวเมืองเพียงเกี้ยว ครึ่งหลังก็ขวาไปซ้าย จบครึ่งแรก เสื้อเขียวขึ้นนำเสื้อขาว1-0ติดตามเกมการแข่งขันในครึ่งหลังครับ ผลสรุปคู่นี้ คู่ที่เปิดสายเอแมตช์สุดท้ายรอบแรกผล จะเป็นอย่างไร เกมเริ่มครับครึ่งหลัง หมุนกันละกัน ว้าว หมายเลข6ครับฟรีคิก ไม่ตรงกรอบ เกมขึ้นมาบ้างครับ หมู่ 5กลางช้าเอาโชบ ทันไม่ทัน เกร็งไปหมดทั้งตัวแล้วครับผู้บรรยาย วิ่งตามผู้เล่นไปด้วยครับเหนื่อยเหมือนกันครับ ว้าว สร้างเกมมาใหม่ วางสั้นไม่ได้ก็วางยาวซ้ายธรรมชาติครับ วางยาวขึ้นมา ริมเส้นด้านซ้าย44กับหมายเลข19ไม่ทัน กลับมาเป็นชุดฟ้าขาว ขับไปเองไปเอง2-1 3-1โอ้ย เปิดช่องว่างหลุดมา จริงยัง เปิดยาวแม่น ระวัง แต่ติด เอาละครับดูชุดเขียวบ้างครับหมู่ 5 ดึงหลัง อีกทีครับ20เปิด เติม ไม่ได้ครับออกเส้นหลังไป ค่อยๆต่อเกมขึ้นไปครับ ไม่แทรก วางยาว ติด มาขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับ พบกับคู่ต่อไปครับ อีสานเศรษฐกิจหมู่ 2พบกับ หนองดุมหมู่ 15ครับหนองดุมหมู่ 1เชิญนะครับนักกีฬาทั้งสองหมู่บ้าน โชคดีทั้งสองทีมครับ ขอบคุณท่านกำนันด้วยครับ ท่านกำนันครับที่ดูแลวางน้ำหนักนะครับ ให้เกียรติถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ ระลึกนะครับให้กับนักกีฬา ขอบคุณผู้ตัดสินด้วยนะครับวันนี้ แต่ว่าโค้ชก็บอกออกเนาะ พี่เข้มเหมือนเดิม ดูแลลูกทีมสุดยอด เอาละครับ เกมครึ่งแรก กำลังจะเริ่ม โชคดีทั้งสองหมู่บ้านนะครับ ผลสรุปคู่นี้ จะเป็นอย่างไรต้องติดตามนะครับ เหลืองกับแดงตัดกันชัดเจน หมู่ 3เสื้อแดงหมู่ 12เสื้อเหลือง สีแดงเปิดเกมเล่นก่อนย้อยมาข้ามทาง เอาละครับครึ่งแรกต้นเกม คู่ที่ 13ประจำวันนี้ครับ จบจากคู่นี้ ยังคงมีอีกหนึ่งคู่นะครับ คู่ปิดท้ายรายการ หมู่ 6จะเจอกับหมู่ 9นะครับ ดูเกมคู่นี้ก่อนครับ เสียงหวีดดังขึ้นครับ ชุดเหลืองครับโดนทำฟาวล์ ไม่เจ็บนะ โอเคครับขอโทษขอโพยสุดยอดครับน้ำใจนักกีฬาเยี่ยม โอเคเล่นต่อได้นะน้องลูกเนาะโอเคครับ นักกีฬาที่มีการฝึกซ้อมหมั่นขยัน ร่างกายจะสมบูรณ์ เหนื่อยง่ายหายเร็ว วางยาวไม่มีอะไรครับ ทั้งสองทีม มีแต้มเท่ากัน ขนมบัวแดงอีก สายดีอีกหนึ่งคู่ครับ ซ้ายมาครับโอ้ย นี่จัว บล็อก ระวัง แดดอ่อนเป็นใจครับเหมาะแก่การออกกำลังกาย 20 79 29 มา 22 ครึ่งแรก
คู่รองสุดท้ายของวันนี้นะคะ เสื้อฟ้าขาวเนาะก็คือบ้านโนนคำแก้วนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับนาขนมวุ้นนะคะถ้าใครจำได้เนาะ ระหว่างบ้านหนองดุมกับบ้านโนนคำแก้วก็จะเหมือนบ้านพี่เมืองน้องนะคะ ทุกคนก็จะ ค่อนข้างสนิทแล้วก็เชียร์กันตลอดเนาะใครเล่นคนนั้นก็จะไปเชียร์นะคะ แล้วก็มาที่คู่สุดท้ายนะคะ ก็คือบ้านหนองดุมหมู่15แต่ว่าแข่งกับใครอันนี้ขนมวุ้นก็ไม่แน่ใจแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะ6 โมงเย็นแล้วเนาะขนมวุ้นก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย